ครับเพลงที่ 6 ก็ชื่อว่าเพลงทฤษฎีใหม่ ถามว่าทฤษฎีใหม่ก็หมายความว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง พระราชทานแนวการเกษตรแบบพึ่งตนเองเกษตรแบบพอเพียงนะครับในการ มีนา มีผักแปลงผักสวนครัวมีบ้าน มีแหล่งน้ำนะครับ ก็จะ ทำกินในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็เป็นบ่งบอกถึงว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นห่วงประชาชน นะครับทรงอยู่เคียงข้างกับเกษตรกรมาตลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็น โครงการพระราชดำริที่ เมตตาต่อปวงชนชาวไทยนะครับทรง มีอะไรที่ดีที่เด่นก็ทรงจะเสนอแนะให้ประชาชนได้ รับไปนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ท่านพระราชทานให้มาแล้ว และเราก็ต้องสื่อไปในด้านบทเพลงอีกเหมือนกันว่า ท่านได้บอกว่าให้มีสวนผัก ให้มีแหล่งน้ำให้มีผืนนานะแล้วก็มีที่ปลูกบ้านอย่างเงี้ยครับ นี่ก็ถือว่าเป็นทฤษฎีที่พระองค์ทรงพระราชทานมานะครับซึ่งประชาชนโดยเฉพาะชาวเกษตรกรของชาวไทยถือว่ามีบุญมากนะครับที่ในหลวงมีพระเนตรพระกรรณทรงดูแลอยู่เราตลอดนะฮะ ขอให้เชื่อพระองค์ท่านแค่นั้นเอง ผมว่าเราจะไม่ยากจนนะฮะ เพราะประเทศไทยของเรานี้เป็นประเทศเกษตรกรเกษตรกรรมนะฮะ ถ้าหากว่าเราไป มุ่งแต่นิกมิกนิกนะฮะ จะเป็นเสือตัวที่11นะฮะ ตอนนี้เป็นนิกก็เป็นหงิกไปแล้วนะฮะมีอย่างที่ไหนประเทศเกษตรกรรม น้ำมันปาล์มผลิตได้ 90,000 ตันต่อปีส่งออกนอก 20,000 ตัน แต่ประเทศไทยขาดแคลนถึงกับเข้าคิวซื้อน้ำมันปาล์มถึงกับทะเลาะกันในทำเนียบพี่น้อง ทะเลาะกันตบตีกันเพื่อแย่งน้ำมันพืชห้ามซื้อเกิน1 ขวดให้2 ขวดอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็แย่งกัน นะฮะนี่คือ สิ่งที่ไม่เคยปรากฏก็ปรากฏขึ้นสิ่งที่เหลือเฟือกับ ขาดแคลนได้อย่างไรในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ครับนี่คือยกตัวอย่างให้ฟังว่า ไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น แม้แต่ข้าวแม้แต่น้ำมันนะฮะแม้แต่ผลหมากรากไม้นะฮะอุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำมันของเรานะฮะ 5.5 ล้านล้านนะที่สำรวจในทะเล ก็ไม่น่าจะแพงมีอย่างที่ไหนน้ำมันแพงกว่ามาเลเซีย15 บาท แพงกว่าอเมริกา10 บาท นะฮะทั้งที่ประเทศไทยนี่ส่งน้ำมันออก 300,000 กว่าล้าน ข้าวลดระดับมา 200,000 กว่าล้านพี่น้องลองคิดดูแล้วกันมันน่าเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหน ครับไอ้นี่ก็พูดไปถึง น้ำมันเลยนะฮะจากทฤษฎีใหม่นะครับ ก็บทเพลงนี้ก็หาฟังได้นะครับ ที่เราจะทำเป็นรูปอัลบั้มต่อไปนะครับ ก็เราก็ไม่ได้เน้นจะทำทีเดียวนะฮะแต่ว่า เมื่อเพลงมันเยอะขึ้นเราก็ต้องทำเพราะว่าเราไม่รู้จะไปทิ้งไว้ตรงไหน นะครับมีเงินเท่าไหร่เราก็มาทำเพลงมันต้องลงทุนทำปกเอาไปปั๊มเป็นแผ่นซีดีทำ music ไอ้ทำ MV อีกเพราะเดี๋ยวนี้เราต้องเน้นให้เห็นภาพ แล้วก็มีเสียงด้วยจึงจะสมบูรณ์ ก็คอยติดตามผลงานต่อไปนะครับ ครับขอบคุณครับ
เหมือนพ่อรักลูก
อ๋อ เอาเจ้าตัวนี้ป่ะครับ
โปรด ให้ทุก
โปรนี่ยาวๆเลยนะ
เหมือนพ่อรักลูก โปรดให้ทูลความทุกข์ ทุกคน โปรดให้ทูลความทุกข์
ทุกคนที่มี โปรดให้ทูล
เอาเหมือนพ่อแล้วหนอเลยไหม เหมือนพ่อไปหน่อย เหมือนพ่อ
พ่อเหรอ
เออ
พ่อ
เหมือนพ่อ มันพ่อมันนั่นไปหน่อย
มัน
กระด้างไปหน่อย
ครับผมขอว่านี่เหมือนกันเนาะครับ
เลี้ยงชีวิต เหมือนพ่อเราเนาะ
อ่ะมันงามค่ะ
เหมือนพ่อเรา
มันพ่อมันไปกลายเป็นเหมือนพอไป
เราเนาะเหมือนพ่อ
พ่อ
เหมือนพ่อ
ครับค่อยๆเอื้อนลงมา
เหมือนพ่อ
ครับ
เลี้ยงชีวิต เหมือนพ่อเราเนาะ เหมือนพ่อรักลูก โปรดให้ทูลความทุกข์ ทุกคนที่มี จะหาไหนหาไหน มาดี เท่าพ่อสี เมืองไทย ได้
อ่าเจ้าเลยครับ
จะหาไหนหาไหน มาดี จะหาไหนหาไหน มาดี เท่าพ่อ
จะหาไหนหาไหนมาดี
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 โอเคครับ
ความทุกข์ ทุกคนที่มี จะหาไหนหาไหนมาดีเท่า สี เมืองไทย
ตรงมามัน สะดุด
จะหาไหน
หาไหนมาดี
ได้ไหม
ขออีกทีครับขออีกทีนะครับน้อง
ความทุกข์ ทุกคนที่มี จะหาไหนหาไหนมาดี เท่า สี เมืองไทย ทุกคนที่มี จะหาไหนหาไหนมาดีเท่าสี เมืองไทย
เข้าพอสี
เท่าพ่อสี
จะหาไหน
หาไหนหาไหนมาดีเท่าสี เมืองไทย
จะหาไหน
ข้าวอ่อน
เดี๋ยวก่อน
จะหาไหน
จะหาไหนหาไหนมาดีเท่าพอเท่าพอสี เมืองไทยเท่า
เท่า
พอสี
พอสี เมืองไทย
นี่นะครับ
ความทุกข์ ทุกคนที่มี จะหาไหนหาไหนมาดี เท่าพอสี เมืองไทย ยอดข้าวอ่อนพริ้วได้ไหมทุกคนที่มี จะหาไหนหาไหนมาดี เท่าพอสี เมืองไทย เมืองไทย
ขอเมืองไทยด้วยครับมันไทยมันบอกไทยมันจะได้
เมืองไทย
โอ้ท่ออยู่ในป่าลำปางไทย
ยอด
ยอดข้าว
มันจะมีเปาะอยู่
เมืองไทย ยอด
ยอดข้าว
ให้โป๊ะก่อนให้โป๊ะก่อน
ต้องนับ
ยอดข้าวอ่อนพริ้ว